สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Jirajari in Meerut นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ Jaisalmer Fort ค่ะ ถึงแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกป้อม jaisalmer ค่ะ จากนั้นเราก็นั่งรถตุกๆของ india เข้าไปภายในป้อมค่ะ ซึ่งคน india จะเรียกรถตุกๆว่าออโต้ริกชา ส่วนบริเวณหน้าต่างตรงนั้นนะคะ ไกด์บอกว่าช่างจะทำลวดลายคล้ายๆกับตุ้มหูของหญิงชาว india ค่ะ ส่วนบริเวณหน้าต่างตรงนี้จะมีทหารยามเฝ้าระวังดูคนที่จะเข้ามาติดต่อภายในป้อมนะคะ เพดานห้องทำจากไม้และปูนนะคะ อัดเข้าไปเพื่อไม่ให้มันร้อน เวลาเราเดินเข้ามาถึงว่ารู้สึกเย็นๆ
इसलिए कहते हैं आई तो झुका के आई। चलो।
ต่อไปเป็นห้องประชุมของพระราชานะคะ พระองค์จะนั่งตรงกลาง ที่นั่งด้านข้างจะเป็นคนสนิทที่มาประชุม จะร่วมดื่มกินด้วยกันในห้องนี้ค่ะ ที่ตรงนั้นเป็นหอคอยที่ใช้เฝ้าระวังดูความปลอดภัยบริเวณภายนอกป้อม เวลามีคนมาสามารถตะโกนแจ้งภายในได้ทันที ต่อไปเป็นรูปพระราชาพระองค์แรกของ jaisalmer นะคะ ชื่อว่าพระราชาใจซานค่ะ และก็รูปของราชาองค์อื่นๆนะคะ ซึ่งวาดจากคำบอกเล่าของคนที่เคยเห็นพระองค์มาก่อน ซึ่งพระองค์ก็จะนั่งมองดูบ้านเมืองผ่านทางหน้าต่างตรงนี้นะคะ และนี่ก็เป็นพระราชาองค์ปัจจุบันของ Jaisalmer นะคะ พระองค์และเหล่าเชื้อพระวงศ์ทายาทผู้สืบทอด ปัจจุบันยังคงอาศัยอยู่ใน Jaisalmer และได้จัดการเปิดป้อม Jaisalmer ให้บุคคลทั่วไปได้ท่องเที่ยวค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวิวเมือง Jaisalmer นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสีทอง Golden City ดูจากลักษณะของตึกที่อยู่อาศัย จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด เมื่อกระทบกับแสงแดดยามเย็นจะยิ่งสวยงามมากค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวรบกวนกดติดตามเพื่อดู EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ